สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ หวานก็กลับมาพบกับทุกท่านเป็นประจำค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ มีเรื่องราวเกี่ยวกับกระแสวิจารณ์ซีรีส์เรื่องขุนนางหญิงยอดเสน่หาในจีนนะคะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเขาดูกันแล้วเขานะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้ในช่วงที่ on air ไป หก ตอนแรกนะคะเออก็เป็นธรรมเนียมปกติหวานมักจะนำเอานี่แหละค่ะกระแสวิจารณ์นะคะซีรีส์เรื่องที่พวกเราก็ได้ดูกันในประเทศไทยนะคะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าพวกเขาคิดเหมือนเราไหมนะคะสำหรับหวานนั้นเรื่องขุนนางหญิงยอดเสน่หานั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดูได้เพลินมากๆเลยนะคะแล้วก็ยังแนะนำให้หลายๆท่านที่ตอนนี้ไม่รู้จะดูเรื่องอะไรก็มาดูเรื่องนี้แหละค่ะ <laughs> ขุนนางหญิงยอดเสน่หานะคะก็ on air อยู่ที่ วี ที วี Thailand นั่นเองนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ได้รับการพูดถึงนะคะอย่างร้อนแรงเช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นการพบกันครั้งแรกนะคะของคุณเฝิงเส้าเฟิงแล้วก็คุณจิงเถียนค่ะซึ่งสำหรับเรื่องนี้ก็มียอดจองเยอะอยู่เนาะสำหรับทางด้านของ วี ที วี แล้วก็แอปพลิเคชัน Tencent Video ในจีนนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่ามาแทนเนาะหลังจากที่ห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นะคะก็จบไปแล้วซึ่งเรื่องนั้นก็โอ้โหระเบิดระเบ้อเลยนะคะสำหรับ Tencent Video ค่ะเจ้าภาพคงยิ้มแก้มปริเลยนะคะได้รับความนิยมสุดๆแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอภาคสองกันต่อไปนะคะซึ่งตามข่าวเนาะ สองพันยี่สิบสี่ นะคะต้องรอไป <laughs> ในช่วงนี้เราก็ดูเรื่องอื่นๆไปก่อนนะคะสำหรับเรื่องขุนนางหญิงนะคะยอดเสน่หา on air วันแรกวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี่แหละค่ะก็จะเป็นแนวของโรแมนติกนะคะอิงการเมืองเรียกว่าใหญ่ๆเลย <laughs> การเมืองไม่ใช่เล็กๆการเมืองใหญ่ๆนะคะเพราะว่านางเอกของพวกเราจะต้องเข้าไปเป็นขุนนางในราชสำนักให้ได้ซึ่งในสมัยก่อนนะคะก็มีการค่อนข้างจะกีดกันความสามารถของผู้หญิงแต่ว่านางเอกของพวกเรานั้นจะเป็นตัวละครที่สามารถก้าวไปจนถึงจุดที่สูงตำแหน่งสูงๆมากๆนะคะในราชสำนักนั่นเองค่ะสำหรับนะคะนอกจากคุณเฝิงเส้าเฟิงคุณจิงเทียนแล้วเนี่ยก็ยังมีคุณหวังลี่คุณด้วยนะคะไม่ค่อยพบเธอเท่าไหร่ในซีรีส์จีน costume โบราณและเดี๋ยวนี้นะคะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เธอนั้นมาเล่นเป็นองค์หญิงแล้วก็สวยมากๆนะคะแล้วก็เป็นองค์หญิงที่ชาญฉลาดมากๆด้วยค่ะส่วนสำหรับนะคะดาราชายที่จะมาคู่นะคะเป็นคู่รองกับคุณหวังลี่คุณนี้ก็คือคุณฉูไห่เฉียวนั่นเองเรื่องนี้ไม่โกงนะเพื่อนๆเรื่องนี้มาเล่นเป็นบัณฑิตอันดับหนึ่งเลยนะคะบัณฑิตอันดับหนึ่งเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ขึ้นสู่อันดับที่สองของ Tencent ใช่ไหมคะถ้าพูดถึงความนิยมเพราะอันดับแรกก็ต้องให้ห้วงคำนึงไปนะคะดารานะคะที่มีกลุ่มแอนตี้เป็นของตัวเองนะคะนั่นก็คือคุณเฝิงเซาเฟิงนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาที่หวานได้เล่านะคะถึงกระแสวิจารณ์ของคนจีนที่ที่พูดถึงคุณเฝิงเซาเฟิงอาจจะเป็นคำพูดที่หลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าฟังแล้วมันไม่สบายใจนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเราก็ต้อง คือหวานก็ต้องเล่าไปตามที่คนจีนบางกลุ่มเขาก็พูดกันมาด้วยนะคะ ส่วน บางท่านเขาก็ไม่ได้ถือนะจุดนี้เพราะว่าในเรื่องนี้มันเหมาะสมมากๆนะคะแคสนักแสดงมาไม่ได้มีอะไรที่เป็นข้อโต้แย้งเลยเพราะว่าพระเอกนั้นจะต้องอยู่ในวัยกลางคนแล้วนะคะก็คุณเฝิงเส้าเฟิงนั้นก็สามารถจะแบบว่าแสดงออกมาได้ดีมากๆตามวัยของเขาแล้วก็บทบาทมันเป็นอะไรที่สมวัยจริงๆค่ะเป็นผู้ที่มีความอ่อนโยนผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดแล้วก็คอยนะคะสนับสนุนนางเอกของพวกเราอยู่อย่างเงียบๆนะคะโดยจะออกตัวไม่ได้เพราะว่าเขานั้นก็มีศัตรูเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็เป็นในกลุ่มราชวงศ์ด้วยซ้ำไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นอะไรที่เราจะได้เห็นถึงการที่พระเอกนะคะก็มีเรียกได้ว่าไงดีชั้นเชิงอ่าชั้นเชิงในการจีบสาวเช่นเดียวกันค่ะซึ่งก็เหมาะกับคุณเฝิงเส้าเฟิงมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะระดับของการผลิตเขานะตามข่าวคือ A บวกนะคะเพื่อนๆก็หลายๆท่านที่คำวอร์ดอยู่ในวงการซีรีส์จีนก็คงจะคุ้นเคยเนาะไม่ว่าจะเป็น A A บวกแล้วก็ S plus นะคะก็จะเป็นในกลุ่มของซีรีส์จีนที่เขาแบ่งตามเรียกว่า budget ละการแบ่งตามต้นทุนของที่ฝ่ายผลิตต้องใช้ไปนะคะก็ต้องมาพูดถึงคุณเฝิงเส้าเฟิงก่อนละกันนะคะเพราะว่าเด็กๆในอินเทอร์เน็ตหรือว่าคนในเน็ตมักจะเรียกว่าคุณลุง <laughs> เรียกว่าคุณลุงนะคะแล้วก็จะเป็นตัวละครที่มีการพูดคุยถกเถียงแล้วก็มีประเด็นเยอะนะคะเรียกได้ว่ามีประเด็นพูดคุยกันอย่างเผ็ดร้อนเลยทีเดียวสำหรับคุณเฝิงเส้าเฟิงค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเรื่องนี้ก็หลังจากที่มีคนดูไปหกตอนพวกเขาก็บอกว่าเออมันก็เหมาะกับตลาดนะคะของผู้ชมที่อยู่ในวัยกลางคนด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าแฟนๆของคุณเฝิงเส้าเฟิงนั้นก็จะอยู่ในวัยนี้กันนะคะอันนี้ก็เป็นจุดที่หนึ่งแล้วก็ทักษะการแสดงของคุณเฝิงเส้าเฟิงในเรื่องนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเพราะเขาเชื่อได้ว่าเป็นตัวละครหลิวเหยียนเทพแห่งสงครามจริงๆแล้วก็เป็นผู้ที่ทางราชวงศ์นั้นจะต้องเกรงกลัวไม่น้อยนะคะนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของน่าจะเป็นกลุ่มแอนตี้ที่ไม่ได้มองมาตรงๆที่ในเรื่องของการแสดงจะมองในเรื่องของ ซี จี ที่แบบทำ Photoshop หรืออะไรแบบนี้นะคะหน้าของคุณเฝิงเส้าเฟิงได้เนียนกริบเลยอะไรอย่างนี้ก็มีการแซวๆกันมานะคะแต่นั่นก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวของละครเนาะ เอาเป็นว่านะคะก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่เพราะว่าผลงานออกมาดีนั่นเองค่ะต่อไปนะคะก็มีการพูดถึงนะคะวิจารณ์เรื่องเนื้อเรื่องว่าดำเนินไปได้อย่างรวดเร็วนะคะอ่ะตรงนี้ถือว่าเป็นคำชมนะคะละครเรื่องนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะบอกเล่าเรื่องราวของมู่จัวหัวที่แสดงโดยนางเอกของพวกเราคุณจิงเทียนค่ะผู้ซึ่งอุทิศตนนะคะเพื่อที่ให้ได้มาซึ่งซึ่งชื่อเสียงแล้วก็หน้าที่การงานจะต้องเป็นข้าราชสำนักคือเป็นขุนนางหญิงให้ได้ค่ะแล้วเรื่องราวนะคะของหลิวเหยียนก็มาพัวพันด้วยเช่นกันเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะเขานั้นเป็นเสมือนคนที่ยังไงดีล่ะเป็นคนที่ได้รับความเคารพเทิดทูนจากประชาชนแล้วก็ฮ่องเต้เองนะคะผู้เป็นพี่ชายอะไรเงี้ยก็ให้ความ นับถือมากๆเช่นเดียวกันนะคะ อำนาจของเขามีประมาณไหนนะคะ อำนาจของเขาในนวนิยายต้นฉบับจะบรรยายไว้ประมาณว่าเป็นระดับผู้สำเร็จราชการแผ่นดินนะคะ แทนฮ่องเต้ได้เลยนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วเข้าใจว่าทำไมหลิวเหยียนนะคะ ถึงเป็นตัวละครที่จะต้องแบกรับความเกลียดชังของครอบครัวราชวงศ์โดยเฉพาะไทเฮา เพราะว่าถือว่าเป็นหอกข้างแคร่นะคะ ของฮ่องเต้องค์ปัจจุบันกันเลยทีเดียวค่ะ แต่สิ่งนะคะที่พระเอกหลิวเหยียนทำนั้นก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือแล้วก็การต่อสู้กับต่างแคว้นที่มาลุกลาน เรียกได้ว่าเขาทำเพื่อประเทศสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าในราชสำนักสามารถฮ่องเต้องค์ปัจจุบันจะสามารถเคลียร์คัดได้ไหมกับปัญหานะคะ ที่องค์ไทเฮานั้นมีความไม่ไว้วางใจแล้วก็ต้องการจะกำจัดหลิวเหยียนไปนะคะ คือถ้าในบทวิจารณ์เขาก็พูดแค่ว่าถ้าพิจารณาจากโครงเรื่องนะคะของละครเรื่องนี้แล้วนะคะ ในช่วงหกตอนแรกเนี่ยถือได้ว่า บทบาทของผู้หญิงในสมัยโบราณที่ผ่านคุณจิงเทียนมาเนี่ยให้รสชาติที่เข้มข้นของละครมากเลย แล้วก็ดูแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจมากๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีในเรื่องราวของความคิดโบราณที่เอามาแทรกอยู่ในละครค่อนข้างเยอะก็ณจุดนี้เนาะมันเป็นจีนคอสตูมโบราณนะคะ <laughs> อ่ะทีนี้นะคะก็ยังมาพูดถึงอีกว่าในกรณีของบทพูดของนางเอกก็ถือว่าดีมากๆ แล้วก็ความคิดการถ่ายทอดนะคะเป็นความคิดชั้นสูงในการต่อต้านระบบศักดินาแล้วก็การแสวงหาการจ้างงานที่เป็นอิสระของผู้หญิงนะคะก็มีการสะท้อนออกมาให้เห็นชัดเจนใน เรื่องราวของละครหกตอนแรก นอกจากนี้แล้วนะคะ ทักษะทางการแพทย์ของนางเอกนั้นนะคะ ก็ดูแล้วคือตอนแรกดูมีคนวิจารณ์ว่าที่มาที่ไปมันคือตรงไหนนะคะ เพราะว่าได้เห็นแต่แค่ว่าอ่านหนังสือแต่ว่าไม่ได้มีการเห็นว่าไปเรียนแพทย์มาจากไหน แต่ว่าหวานเห็นว่ามันมีแวบๆไหมคะเพื่อนๆเหมือนกับท่านแม่ของนางเอกเป็นผู้ที่มีความรู้เนาะในเรื่องราวของความกว้างขวางในแนวความรู้แล้วก็ได้ให้ได้ให้รายละเอียดแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับสมุนไพรแล้วก็การรักษาไว้ด้วย ถ้าถ้าหวานจำไม่ผิดคือหวานดูไปแปดตอนนะเพื่อนๆหวานว่ามีเนาะเพราะฉะนั้นที่ชาวเน็ตวิจารณ์มาตรงนี้ว่าไม่มีที่มาที่ไปของทักษะทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยมนะจุดนี้ก็ต้องให้เขาดูไปเรื่อยๆไหมเออหวานว่ามี แต่ไม่จำจำไม่ได้ว่ามันอยู่ในตอนที่เจ็ด แปดหรือว่ายังอยู่ในตอนที่ หนึ่งถึงหก นะคะเพราะว่า ข้อความที่หวานเอาคำวิจารณ์ต่างๆมานี่คือเป็นรอบปฐมทัศน์เลยค่ะหกตอนแรกนะคะแล้วก็บางกลุ่มนะคะเขาก็วิจารณ์ว่าโครงเรื่องมันก็จะดูซ้ำซากแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันดีจริงๆนะคะเพราะว่าเริ่มต้นละครก็เป็นแนวหนีวิวานั่นเองอันนี้ถือว่าเป็นคำชมแล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะ มีเรื่องไหนบ้างจ้าแหมที่โครงเรื่องมันไม่ดูซ้ำซากนะคะแหมมันก็ทุกๆเรื่องแหละค่ะเอาเป็นว่านะคะอันนี้เห็นด้วยว่าเริ่มต้นละครเป็นแนวหนีวิวานะคะแล้วก็นางเอกหนีไปที่ในเมืองหลวงนั่นเองค่ะอ่ะอันนี้ถือเป็นคำชมนะคะเนื้อเรื่องดำเนินไปอย่างรวดเร็วมีไหวพริบนะคะนางเอกก็ดูได้ว่ามีความฉลาดนะคะส่วนสำหรับหลิวเหยียนนั้นก็ถูกวางยาพิษแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากนางเอกแล้วการที่พบกันระหว่างนางเอกกับพระเอกนั้นนะคะก็ถือได้ว่ามีเรื่องราวตลกๆก็คือนางเอกนั้นเป็นแพทย์ไงด้วยความที่ไม่คิดอะไรมากจะต้องช่วยเหลือชีวิตของผู้คนนะคะก็ถึงกับถอดเสื้อผ้าของพระเอกกันเลยทีเดียวแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนาะเราจำกันได้เนาะไอ้ฉากนี้ก็คือนางเอกของพวกเรานั้นเข้าใจว่าเป็นนายบำเลอนะคะที่ทำงานอยู่ในหอนางโลมแห่งนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะพอเปิดไปเจอนะคะผ้าที่เป็นชั้นในที่เป็นกางเกงชั้นในของพระเอกอะค่ะก็รู้แล้วอะว่ามันเป็นแบบมันเป็นแบรนด์เนมเนาะ <laughs> มันเป็นชั้นในแบรนด์เนมที่แบบเป็นผ้าแบบบรรณาการอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นตำแหน่งก็จะต้องเอ่อแตกต่างไม่ใช่นายบำเลอแล้วแต่ว่าก็ต้องเล่นตามน้ำไปนะคะไม่งั้นเดี๋ยวก็โดนฆ่าอ่ะณจุดนี้นะคะก็ชาวเน็ตจีนเขาก็บอกว่าเออมันก็เป็นไปตามรูปแบบนะคะของของละครที่พระเอกกับนางเอกจะต้องเข้าใจผิดกันก่อนอะไรแบบนี้อ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นคำชมแล้วกันนะคะต่อจากนั้นนะคะเขาก็มาดูว่าตัวละครนะคะชุดสวยงามค่ะแล้วก็ทางด้านของพระเอกนะคะก็ดูว่าเป็นผู้สูงส่งรวมทั้งเหล่าบรรดาองค์ชายอื่นๆด้วยอันนี้ก็ชมเครื่องแต่งตัวแล้วก็ สำหรับนะคะนายทหารก็ดูแล้วคือตอนที่มีฉากสู้รบกันนะคะก็ดูแล้ว เอ่อให้ความรู้สึกได้ว่าถึงการสูญเสียนะคะ สามหมื่น นายทหาร สามหมื่น นายอันนั้นจุดนี้ก็ว่าเป็นคำชมแล้วกันนะคะมาถึงประเด็นต่อไปค่ะบทละครนะคะเขาบอกว่าเออตัวละครชายนะคะพระเอกค่ะหลิวเหยียนนั้นก็ดูแล้วเออเป็นผู้ที่เปราะบางนะคะอ่อนโยนเปราะบางแล้วก็สุขภาพไม่ดีส่วนตัวละครของนางเอกนั้นถูกออกแบบมานะให้เป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งถึงสองเท่าของตัวละครชายเลยเอ๊ะอันนี้อันนี้ต้องให้เพื่อนๆคิดตามนะคะส่วนหวานแล้วตอนแรกไม่ได้คิดในประเด็นนี้เลยนะคะ ก็ก็คนมันโดนพิษนะคะสุขภาพมันจะดีได้อย่างไรล่ะคะมันก็ต้องมีไอคอกแคกมันก็ต้องมีการเคลื่อนไหวที่ช้าๆไงก็โดนพิษอยู่นะคะสำหรับนะคะคำวิจารณ์นะคะจะเป็นคำชมของคุณจิงเทียนซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะเพราะว่าในปีนี้นะคะเออเนี่ยดาราผู้หญิงมักจะถูกพูดถึงเรื่องอายุนะคะคุณจิงเทียนนั้นวัยสามสิบห้าปีแสดงเป็นมู่จั่วหัวนะคะก็ถือได้ว่าเป็นนางเอกที่ มีอายุขึ้นมานิดหนึ่งนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะคล่องแคล่วว่องไวในบทบาทดูแล้วแสดงได้เป็นธรรมชาติบริสุทธิ์แล้วก็ขี้เล่นนอกจากนี้แล้วนะคะตัวถ่ายทอดออกมานะคะเป็นตัวละครที่ให้ความแข็งแกร่งซึ่งในหกตอนแรกนะคะเหล่าผู้ชมก็เป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าเออน่าประทับใจกับการแสดงของคุณจิงเทียนนะคะซึ่งมันก็เข้ากับ character ของนางเอกเรื่องนี้นะเพื่อนๆ character ของนางเอกเรื่องนี้คือเป็นคนที่ค่อนข้างจะหัวสมัยใหม่แล้วก็เป็นคนฉลาดเรียกว่าหัวใสนั่นเองแล้วก็รักอิสระเสรีมีอุดมการณ์แล้วก็มีความทะเยอทะยานมากๆนะคะเพราะว่าเอ่อเธอนั้นแบบแบบเรียนรู้มาโดยตลอดนะคะขยันมาโดยตลอดเพื่อที่จะมาเป็นขุนนางนะคะในราชสำนักเนี่ยให้ได้เป็นขุนนางหญิงให้ได้นะคะแล้วก็มีความตั้งใจสุดๆที่จะทำให้วิญญาณของท่านแม่มีความภาคภูมิใจก็คือต้องมาสร้างชื่อเสียงแล้วก็แบบเออสร้างความร่ำรวยโชคลาภให้ตัวเองโดยที่ไม่พึ่งคนอื่นนะคะเรียกได้ว่าเป็นนางเอกที่มีหลักการเป็นของตัวเองแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าคุณจิงเทียนถ่ายทอดออกมาได้ดีนะคะถึงแม้ว่านางจะต้องบางฉากต้องกระล่อนเอาตัวรอดให้ได้แต่อย่างไรก็ตามนางก็พยายามรักษานะคะณจุดที่เป็นเป้าหมายของตัวเองเอาไว้ให้ได้นี่แหละค่ะมาพูดถึงเคมีกันบ้างนะคะเคมีของพระเอกนางเอกนะคะเออมีคนชมว่าเคมีดีนะคะสำหรับคนจีนเองเขาก็ก็ชมเช่นเดียวกันว่าเคมีดีสำหรับเรื่องนี้ค่ะแต่ชาวเน็ตจีนนะคะก็มีการวิจารณ์ตำหนิในพูดถึงคู่รองนะคะว่าคู่รักที่แสดงโดยคุณหวังลี่คุนแล้วก็คุณฉีไห่เฉียวนั้นนะคะในละครตอนนี้ที่ดูหกมาหกตอนเนี่ยเหมือนกับคู่ที่เป็นแบบคู่บ้าคู่นี้นะคะคู่คู่คุ้มคลั่ง <laughs> คู่บ้ายังไม่เข้ากันนะคะอันนี้คือภาษาที่ชาวเน็ตเขาใช้ค่ะแต่มันก็ต้องให้เวลาเนาะเพราะว่าตัวละครองค์หญิงนี่คือคือคู่มั่นที่ที่นางรักมากเสียชีวิตไปไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเกราะแล้วก็กำแพงนะคะที่มีต่อบัณฑิตอันดับหนึ่งอย่างอย่างตัวละครที่คุณฉีไห่เฉียวเป็นผู้แสดงมันก็ต้องมีมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการดูแค่หกตอนอาจจะไม่พอที่มาตัดสินได้นะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะอันนี้หวานก็เล่าให้ฟังนะคะจุดเด่นของเรื่องนี้นะคะหวานบอกเลยว่าคือตัวละครที่เป็นองค์หญิงเนี่ยไม่ใช่เฉพาะความอ่อนโยนแล้วก็สง่างามแล้วก็มีเหตุผลเท่านั้นนะคะคือในเรียกว่าอะไรดีอ่ะเบื้องหลังของนางเนี่ยคือเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมแล้วก็เป็นคนที่มีหดมีความโหดร้ายอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่เป็นศัตรูขององค์หญิงเจียวโหลเนี่ยต้องเตรียมตัวไว้เลยค่ะเพราะว่านะคะแผนของนางคือจะต้องเอาชนะศัตรูด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวนะคะอันนี้เป็นกลยุทธ์ขององค์หญิงเจียวรั่วเลยนะคะซึ่งบอกแล้วว่าคุณหวังลี่คุณคงไม่มาเล่นในบทที่แบบ แบบอ้อนแอนเป็นองค์หญิงธรรมดานะคะ <laughs> ต้องเป็นบทที่มีอะไรอะไรแล้วก็บทนี้แหละค่ะบทขององค์หญิงเจียรั่วนะคะก็จะเป็นบทที่ที่มีความซับซ้อนมากๆเลยเราต้องดูนะคะเวลาที่เขาพัฒนาบทละครไปเรื่อยๆค่ะต่อมานะคะเขาก็พูดกันถึงประเด็นของ การกิจวัตรประจำวันนะคะของตัวละครต่างๆมีทั้งเรื่องขบขันแล้วก็มีทั้งเรื่องที่เป็นความเคร่งเครียดนะคะก็ผสมผสานกันได้เป็นอย่างดีนะคะซึ่งในฉากนะคะหลายๆฉากก็เป็นฉากที่ตลกมากระหว่างคุณเฝิงเส้าเฟิงแล้วก็คุณจิงเทียนที่เล่นเป็นพระเอกนางเอกในเรื่องนะคะซึ่งก็ทำให้มีรอยยิ้มไม่ว่าจะเป็นนะคะฉากที่ช่วยพยุงตัวขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะก็น่าจะเป็นฉากที่อยู่ในในหอนางโลมนั่นแหละเพื่อนๆก็มีการพูดถึงกันค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไงถ้าเรามองไปว่าในมุมของนางเอกเราเป็นหมอแล้วพวกเราคงจะไม่มีเสียงวิจารณ์ณจุดนี้นะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะก็คนเราต่างความคิดแล้วก็คนจีนเขาคนเยอะเพื่อนๆพันกว่าล้านคนเพราะฉะนั้นแล้วเขามีความคิดนะคะพันกว่าล้านหัวแต่ว่าคงเล่นเน็ตไม่หมดนะคะไม่งั้นก็คงสร้างความปวดหัวสุดๆเลยละค่ะเอาละค่ะถือว่าเกินความคาดหมายนะคะสำหรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของเรื่องนี้ขุนนางยอดเสน่หานะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่เริ่มเลยดังนั้นก็ต้องมาดูว่าการดำเนินเรื่องต่อไปนะคะแล้วก็บทละครเนี่ยมันจะยังคงมาตรฐานดีๆแบบนี้ไว้เหมือนตอนที่เริ่มนะคะรอบปฐมทัศน์หรือเปล่านะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันนะคะหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ